ผู้ชมยังหาเงินสำรองไม่ได้ ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาส แปด เดือนนี้จะเป็นวิกฤตสุดท้ายของ ของโลกใบนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดเนาะ แปด เดือนนี้เนาะ ดาวโพเพทัสมาบอกว่า แปด เดือนนี้จะเป็น แปด เดือนสุดท้ายของคนบนโลกใบนี้ ที่ผมพูดคำนี้ก็เพราะว่า แปด เดือนนี้มันเป็น แปด เดือนสุดท้ายที่เราจะมีเงินสะสมที่เหลือครั้งสุดท้าย แล้วเราจะอยู่สุขสบายครั้งสุดท้ายแล้ว คนทั้งโลกจะอยู่สุขสบายครั้งสุดท้ายใน แปด เดือนนี้ จะไม่มีสุขสุขสบายไปกว่านี้ ยกเว้นคนที่มีลมหายใจโพเพทัสนะครับ หรือรู้จักรายการผม คุณเป็นคนที่โชคดีละ จัดสรรเงินสามส่วนออกมาให้ได้ คิดค่าใช้จ่ายตัวเองก่อน ต่อวันเท่าไหร่ ถ้า สามร้อย บาทต่อวัน คูณ สามสิบ วันก็ เก้าพัน คูณ สาม เดือน มีเงินสะสมเงินสดกัน ถ้าเราใช้เงินเดือนละวันละพัน สามสิบ วันก็ สามหมื่น บาท ถ้า สาม เดือนก็ เก้าหมื่น บาท คุณผู้ชมต้องมีเงินสำรอง อย่างที่สอง คุณผู้ชมจะต้องให้เงินทำงานอย่างผม ตอนนี้เนี่ยบอกตรงๆนะ ถ้าใครได้เรียนวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศกับผมนะ คุณกำลังจะโชคดีอีกครั้ง ผมเคยพูดเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ปีที่แล้วว่าช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหน จะรวยด้วยวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ มันมาถึงแล้ว แปด เดือนนี้เป็น แปด เดือนที่จะทำกำไรมหาศาล ถ้าคุณผู้ชมได้เรียนนะ แต่มีค่าครูนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเรียนก็ไปดูวิธีการที่ผมสอนในช่องวิดีโอ ฉะนั้น แปด เดือนนี้เป็น แปด เดือนสุดท้ายของคนบนโลกใบนี้ ผมประกาศเลยนะ แล้วก็ดาวโพเพทัสมาบอกในสมาธินะครับ ว่า แปด เดือนสุดท้ายเป็น แปด เดือนที่จะทุกคนบนโลกใบนี้จะมีความสุขครั้งสุดท้ายแล้ว วันนี้เป็นเดือนกันยายน ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า เหลือ แปด เดือนสุดท้ายของคนทั้งโลก ฉะนั้นมีเงินสำรองเก็บก่อน สาม เดือนนะครับ กินอาหารมื้อเดียวก็หาเงินที่ผมบอกได้ ยังมีโอกาส แปด เดือนนี้ แปด เดือนสุดท้าย แล้วก็ใช้เงินแลกเงิน ก็คือแลกเปลี่ยนเงินตรา ซึ่งบอกไว้เลยว่า แปด เดือนนี้เป็น แปด เดือนที่ทำกำไรมากครับ กำไรมากๆ จะรวยอีกครั้ง แล้วก็อย่างสุดท้าย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ต้องลงทุนอะไรแล้วได้เงินในระยะสั้น ที่จะใช้ชีวิตอยู่อีก สาม ปี สูงสุดห้าปี จำคำพูดผมไว้เนาะ คนทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าไม่เตรียมตัวแปดเดือนนี้เนาะ คุณผู้ชมจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ จะเกิดสามเรื่อง หนึ่ง เครียด ด้วยภาวะจิตที่เครียด ล้มเหลว ภาวะจิตนะ คือมันอยู่ไม่ได้แล้วอะ ความวุ่นวายบนโลกใบนี้ทุกประเทศทั่วโลกจะวุ่นวาย จะเกิดจลาจลประท้วง จะเกิดสงครามทุกประเทศ จะเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นอภิมหาอำนาจจากทางการทหารเศรษฐกิจก็ช่าง หรือการเงิน ก็จะเกิดการประท้วงใหญ่จลาจลใหญ่ทั่วโลก คุณผู้ชมจำไว้แล้วกัน จริงๆผมพูดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้มันเข้ากันยา แล้วมันก็เกิดขึ้นตามที่ผมบอก วิกฤตโลก วิกฤตสังคม วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการเมือง มันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ก็เกิดที่ประเทศฟิลิปปินส์ วันก่อนก็อินโดนีเซีย วันก่อนก็ประเทศเนปาล วันก่อนก็ที่ออสเตรเลีย มันจะเกิดทั้งโลกใบนี้ ฉะนั้นผมบอกแล้วนะว่า หนึ่ง มีเงินทุนเงินเก็บสำรองเงินสด สามเดือน ถ้าทำได้หกเดือนเลย สอง ตอนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำกำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ถ้าใครได้เรียนกับผมนะ จะกำไรมาก แต่ถ้าไม่นั้นก็ไปทำตามที่ผมบอก สาม ต้องลงทุนระยะสั้น เพราะเหลือเวลา แปด เดือนสุดท้ายแห่งความสุข หลังจากนี้ครบ สาม แปด เดือนสุดท้ายก็คือเดือนพฤษภาปีหน้า ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา ดาวโพเพทัสมาบอก ปี สองพันยี่สิบหก เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จนไป สาม ปี ถึง ห้า ปี จะเกิดสภาวะ สาม เรื่อง คนจะอยู่ไม่ได้ จะมีความเครียดและอยู่ไม่ได้ เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้อีกแล้ว คุณผู้ชมจะถูกจำกัดเวลาและอิสรภาพ จำคำพูดผมไว้นะ คุณผู้ชมจะถูกจำกัดเวลาและอิสรภาพ เช่นสมมุติเนาะ เหมือนอย่างประเทศเนปาลเนี่ย ก็จะถูกจำกัดอิสรภาพและเวลาก็คือ เช่นเคอร์ฟิว เช่นห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า หรือว่าห้าโมงเย็น หรือสามทุ่ม หรือสองทุ่ม จำกัดอิสรภาพถนนเส้นนี้ห้ามเดินทาง ต้องอ้อมไปเส้นนี้ หรือต้องอยู่แต่ในครัวเรือนในบ้าน นี่คือสิ่งที่จะเกิดเนาะ ฉะนั้นคนกลุ่มแรกนี่จะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ อัตราการตายด้วยการฆ่าตัวตายจะสูงขึ้น อย่างที่สองเนี่ยผมผมบอกตรงนะว่า สามปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเกิดสองเรื่องเนาะ สามปีถึงห้าปีมันยาวมาก หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สาม สองก็คือ โรคที่อุบัติขึ้น จากฝีมือมนุษย์ ผมเคยพูดตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า พูดผิดครับ ผมเคยพูดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่เดือนมกราวันที่สิบ ว่าช่วงเดือนพฤศจิกาปลายปี สองพันสิบเก้า จะเกิดโรค ระบาด แต่เป็นโรคที่มนุษย์ ทำขึ้นมาเป็นสายพันธุ์เดียวกับไข้หวัดนก หรือสายพันธุ์โควิด ผมเคยพูดตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเลย แล้วผมบอกว่าจะปิดประเทศ จะปิดเมือง คนทุกคนจะไม่ได้ไปไหน แล้ววันนั้นก็เกิด เช่นเดียวกัน ครั้งนี้ก็จะเกิดอุบัติ ของโลก ของภัยพิบัติ ผมบอกตรงนะ เรื่องภัยพิบัติเนี่ย มนุษย์สร้างขึ้นนะ ถ้ามองแบบง่ายๆก่อน หลักวิทยาศาสตร์ เรามีรถเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย เกินจำนวน รถยานยนต์ จักรยานยนต์เนี่ย เกินประชากรนะ ประเทศอังกฤษเนี่ย แค่มีรถยนต์เกิน สามสิบห้า ล้านคันเนี่ย หรือ สามสิบเจ็ด ล้านคัน เรื่องใหญ่แล้วนะ ผ่านมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ของเรามากกว่าเขาอีก เพราะว่าสา ขนส่งสาธารณะเรา ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เพราะว่าประชาชน หรือ คนไทยโง่นะ แต่เป็นเพราะว่าผู้มีอำนาจไม่ต้องการให้มี เช่นนักการเมือง ผู้มีผลประโยชน์ คนที่ขายรถ เขาจะให้เขายอดตกได้ไงอ่ะ ถ้าในเมืองมันไม่มีรถยนต์ให้วิ่ง แล้วก็มีรถขนส่งสาธารณะที่ดีสุดยอดทั่วประเทศทั่วเมืองใหญ่ๆนะ แค่นี้มันก็ลดมลพิษไม่พอ แค่เล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากมลพิษด้วย แล้วก็เกิดจากสารพิษ แต่ที่ผมจะพูดมันหนักกว่าตรงนั้นก็คือภัยธรรมชาติเช่นพายุแผ่นดินไหว เอาเรื่องพายุแผ่นดินไหวก่อน ซึ่งพายุมันจะมาเกี่ยวเรื่องฝนเนาะ แผ่นดินไหว ทั้งหมดเนี่ย มนุษย์สร้างขึ้น ณ วันนี้เกิดขึ้นมาได้เจ็ดปีละ เขาได้ทำการทดลองมาแล้ว สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ฉะนั้นมนุษย์สามารถทำให้เกิด ภัยพิบัติธรรมชาติได้ เช่นสามารถสร้างพายุได้ หรือกระจายพายุได้ สร้างความกดอากาศได้ สร้างให้เกิดลมเกิดฝน สร้างให้เกิดแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิดยังได้เลย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ฉะนั้นผมแค่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าสมาธิของผมมาบอก ฉะนั้นเศรษฐกิจมันแย่ลงจริงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเงินสดอยู่ไม่ได้ แล้วคุณผู้ชมเก็บเกี่ยวความสุขได้เหลือแปดเดือนสุดท้าย จำคำทำนายผมไว้แล้วกันว่าคนที่อยู่ยากที่สุดก็คือคนที่ยังใช้ชีวิตแบบปกติ ถ้าคุณผู้ชมยังใช้ชีวิตแบบปกติอย่างเช่นทุกวันนี้นะ หลังจากเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบหก สามปีถึงห้าปีเต็ม คุณผู้ชมจะอยู่ไม่ได้ คนกลุ่มนี้ จะทุรนทุราย จะบ้าไปเลยดีกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอก หนึ่ง ความเครียดนะ แล้วคนกลุ่มนี้จะอยู่ไม่ได้ แล้วจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะไม่มีเงินจะใช้ เพราะไม่มีหนทางแล้ว ไม่มีทางออกแล้ว มันตันไปหมดแล้ว เพราะว่าคุณผู้ชมจะเกิดสิ่งแรกก็คือ ถูกจำกัดเวลาและอิสรภาพ จำคำพูดผมไว้แล้วกัน คุณผู้ชมจะไม่มานั่งไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกแล้วกัน จะเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ได้อย่างสะดวก ไม่มีอีกแล้ว นี่มันถึงมันมาแล้ว ตอนนี้มันมาแล้ว อย่างที่สองที่ผมพูดก็คือภัยธรรมชาติเกิดจากฝีมือมนุษย์จะทำอยู่สองแบบ หนึ่งก็คือภัยธรรมชาติ เช่น พายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด นี่คือมนุษย์ทำ แต่ที่ควบคู่กันมาก็คือภัยธรรมชาติที่มาจากเชื้อโรค อาวุธสงครามชีวภาพ แล้วมาจากก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ผมพูดไม่ได้ให้พูดให้กลัวนะครับ ผมพูดวันนี้คือมีเวลาเตรียมตัว คุณผู้ชมยังมีเวลาเตรียมตัวแปดเดือนนะครับ ไม่เชื่อก็ได้ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ามันจะมีคนอยู่สามกลุ่ม เหมือนง่ายๆอ่ะ หมอบอกเรา หรือเราได้รับสุขศึกษาจากหน่วยงานต่างๆในชุมชนในชนบทในบ้านเราในชุมชนของเราว่าสูบบุหรี่กินเหล้าไม่ดีหรอก แอลกอฮอล์ไม่ดี มันทำให้หลายโรคเกิดขึ้น มันก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ คนคนหนึ่งสูบบุหรี่ทุกวัน กินเหล้าทุกวัน ไม่เคยหยุด จนตัวเองเป็นโรคหัวใจ แล้วหมอบอกให้หยุด มันสายเกินไปละครับ แล้วในที่สุดเป็นไง เสียเงินตาย เสียเงินไม่พอตายด้วย มันเรียกกลับมาไม่ได้แล้ว เหมือนเราอ่ะ เราใช้ไลฟ์สไตล์ที่ผิดๆ กินโซเดียมเยอะ กินโซดา กินอของหมักของดองของเน่าของเหม็นปลาร้าปลาแจ่วปูดองปูเค็ม หรือว่า ของเน่าอ่ะ หรือ process อ่าอ่าเขาเรียก อ่า เช่นกุนเชียงหมูยอสมมุตินะ แล้วเราก็บอกมันไม่ดีของหมักของดองของเน่าของเหม็นหมอก็พูด หรือนักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกแม้กระทั่ง น้ำมันทรานส์ หรือว่าเนยเทียมที่มันทำมาหลอกกินกัน มันก็เกิดแฟตที แล้วก็เกิดกรด แล้วก็ทำให้อยู่ในหลอดเลือดเลือดเราก็เกิดการตีบตันแข็ง ขาดความยืดหยุ่นไม่พอ ก็เกิดพลัก เกิดพังผืด แล้วก็ระเบิด แล้วขึ้นอยู่ว่าไอ้ลิ่มตัวเนี้ยมันจะไปโผล่ที่ไหน ที่หัวใจที่ปอดที่สมอง ก็กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็เสียชีวิต คนก็เป็นโรคภูมิแพ้กัน เกิดจากการกินอาหารเกิดจากการใช้ชีวิต อย่างที่หมอพูดอะโรคอ้วนมันก็จะพาโรคไปทุกโรค นี่ยกตัวอย่าง ฉะนั้นไม่มีใครเชื่อใครหรอกครับนี่คำทำนายนะผมเป็นหมอดู เราเหลือเวลาแค่แปดเดือนสุดท้าย วันนี้วันที่ยี่สิบสามกันยายน สองพันยี่สิบห้า ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา สองพันยี่สิบหก เป็นแปดเดือนสุดท้ายแล้ว คุณผู้ชมจะมีความสุขแค่แปดเดือนนี้สุดท้ายแล้วครับ อย่างแรกที่ผมบอกไปเนาะ อย่างที่สองพูดไปละ เกิดจลาจลทั่วโลก นะแล้วก็ เกิดภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างทั้งเรื่องน้ำท่วมแผ่นดินไหวพายุภูเขาไฟระเบิดนี่คือมนุษย์สร้างแล้วแล้วสำเร็จแล้ว แต่เขาไม่ได้มานั่งบอกเราณวันนี้จะทำลายกันทำลายด้วยสองแบบพอใช้ธรรมชาติทำลาย หรือใช้ธรรมชาติโดยการใช้ชีวภาพคืออาวุธชีวภาพไปทำลาย ในการใช้การทำลายแบบในเชิงสงคราม หรือ การทำลายด้วยเศรษฐกิจสังคมเขาเรียกว่าสงครามสงครามการค้าแบบยา อาวุธยาตอนนี้มันทำกันแค่นี้ ฉะนั้นพอเข้าโหมดที่สามอย่าลืมนะครับว่าโหมดที่สองคือ จะเกิดภัยพิบัติแล้วก็อุบัติของโลก ที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่มันจะเกิดตามมาเนาะ มันก็คือสงครามโลก คนกลุ่มแรกจะอยู่ไม่ได้ก่อนเพราะไม่มีเงินสด เพราะถ้าวันนี้คุณผู้ชมไม่รู้จักพกเงินสดก็จะเหมือนวันนี้ ธนาคาร อายัดทุกบัญชีเป็นแสนๆบัญชีโดยที่ไม่มีเหตุผล หรือจะทำการโอนถ่ายอะไรก็ถูกสกัดปิดกั้นทุกอย่างโดยไม่มีเหตุผล เป็นเหตุผลของเขา เพราะว่าในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำที่สุดเหมือนอย่างตอนที่ปี สองพันยี่สิบ เขาเรียกว่าปีของโควิดระบาด epidemic epidemic เนาะ ธนาคารเนี่ยยังไม่เจ๊งนะครับ เพราะว่ามีเงินจากในธนาคารที่หยุดให้ประชาชนเคลื่อนไหวการใช้เงิน โดยเฉพาะระหว่างประเทศ ลองนึกดูแล้วกัน เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มีอะไรเสียหายเท่ากับประชาชนที่ไม่ได้ทำงานและต้องออกจากงาน เจ้าของโรงแรมยังต้องหารายได้เสริมจากการขายอาหารส่ง อย่างเช่นโรงแรมเอเชียที่เคยมาออกมาพูด มาเล่าให้ฟังเรื่องของพนักงานให้มาทำกับข้าวกัน นี่ยกตัวอย่างเนาะ ฉะนั้นโหมดที่สามที่จะเข้ามาอย่างที่ผมบอก อย่าลืมนะว่าจะเกิดจลาจลประท้วงทุกประเทศทั่วโลก แล้วนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม ฉะนั้นเราจะอยู่ได้ไหม ถ้าสมมุติวันนี้เกิดภัยพิบัติไม่พอ ไปหาหมอไม่ได้ ยาไม่มี แล้วคนที่จะไปปฏิบัติหน้าที่การงาน ที่จะไปอยู่โรงพยาบาลหรือบริการเป็นเขาเรียกว่า health อ่า healthcare provider คือคนที่มาบริการเราอะเรื่องของสุขภาพ แล้วยาที่ต้องนำเข้าและส่ง ส่งเข้ามาในประเทศหรือผลิต มันหยุดวงจรการผลิตหรือการขนส่งจะทำยังไง เพราะเราเคยเกิดขึ้นแล้วปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ บางประเทศถึง สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามถึงสี่ ปี สามถึงห้า ปี ปิดประเทศ ฉะนั้นครั้งนี้จะเป็นครั้งที่จะเกิดขึ้น ผมมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะอยู่รอด มีสามเรื่องต้องทำเนาะ หนึ่ง ต้องมีเงินสดสำรอง ถ้าหาไม่ได้ก็ทานอาหารมื้อเดียว เดี๋ยวเงินมันจะมา เชื่อผม ยังมีเวลาแปดเดือนที่จะเก็บเงินสด เวลาจะทำอะไรมันใช้จ่ายได้ สอง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศที่ทำกำไรที่สุดแล้ว คนที่เรียนกับผมเท่านั้นที่จะมีเงินแล้วก็ทำกำไรในช่วงเวลานี้แปดเดือน แบบเต็มๆ และที่สำคัญวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ มันไม่จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศ แล้วมันปิดประเทศ มันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา เงินยังหมุนเวียนวนเวียนอยู่ในประเทศ เรายังใช้ได้ พอหลังจากที่ภาวะวิกฤต สามถึงห้า ปีจบ เงินเราจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก เหมือนมัน recession เศรษฐกิจ recession ความหมายก็คือเศรษฐกิจมันตกต่ำตกต่ำ ใต้เกณฑ์มาตรฐาน มันจะเด้งกลับมา หลังจาก ห้า ปี แต่หลายๆประเทศ บางคนเท่านั้นที่จะปลอดภัย มีคนบอกว่าทำไมทองมีแต่คน เอ่อ เก็บซื้อคะ ทองเดินทางไม่ได้ มันมีทองอยู่สองอย่างก็คือทองที่เป็นทองจริงๆกับทองที่เป็นกระดาษ ฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครมานั่งรับแลกเรา นะครับ ฉะนั้น ตอนนี้ผมพูดถึงการแลกเปลี่ยนเงินตรา ฝากเงินต่างประเทศคือเงินอยู่ในมือใช้ได้ทุกที่ทั่วโลก ทุกที่ในประเทศไทย แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าแค่มีเงินสดติดตัวนะ เพื่อที่จะเป็นทุนสำรองนะ เอาเงินแลกเปลี่ยนเงินตราเพื่อสร้างเงินอีกนะ อย่างสุดท้ายก็คือ มีช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว คุณต้องหาอาชีพระยะสั้นภายใน แปด เดือน ที่จะสร้างเงิน เพราะว่าหลังจากนี้ สามถึงห้า ปี คุณจะได้ใช้เงินเก่าอย่างเดียว สาม ปีมันยาวนะ แต่อย่าลืมว่าอิสรภาพและเวลาของคนทั่วโลก หายไปแล้ว วันนี้ผมมาเล่าแค่นี้แหละ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ติดตามรายการผมได้ ทุกวันนะครับ วันนี้อยากจะพูดเรื่องนี้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ คนที่อยู่ต่างประเทศก็เหมือนกัน ก็สามารถทำวิธีการที่ผมบอกแล้วจะอยู่รอด มีเงินสดสำรอง สามถึงหก เดือน โดยคำนวณจากรายจ่ายต่อวัน สอง มีวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ อยู่ประเทศไหนก็แลกที่นั่น แลกเปลี่ยนสกุลเงินที่แข็งแรงกว่าเงินเรานะ ไม่ใช่ว่าอยู่ประเทศไทยแล้วไปแลกเป็นเงินเงินกลีบเงี้ย เงินพม่าเงี้ย ไม่ใช่นะความหมายของผม ผมมีสอนอยู่ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้บังคับ ถ้าพร้อมไม่ลำบากเรื่องการเงินเรียนกับผมได้ ผมให้ข้อมูลแล้วไปทำเอง ผมไม่ได้มานั่งเปิดพอร์ต เปิด Account แล้วก็ไปแลกเงิน แล้วก็เอาเงินมาแบ่งเงี้ยไม่ใช่นะครับ อันนั้นพวกมิจฉาชีพ เป็นการหากินแบบนั้นผมไม่ทำ ผมให้แค่ชุดข้อมูล และที่สำคัญที่สุด ถ้าวันนี้คุณผู้ชมไม่มีลมหายใจโพเพทัส แล้วถ้า อิสรภาพเวลาและการเดินทางและโรงพยาบาล มันไม่เพียงพอจะทำไง นี่แหละสิ่งที่จะเกิดขึ้น วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ